นะครับเราเพิ่งฉลอง 30 ปีไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับท่าน ก็ มอตโต้ของจังหวัดเราก็สั้นๆง่ายๆครับเราเป็นเมืองเกษตรเพิ่มมูลค่าเมืองน่าอยู่น่าเที่ยว นะครับถึงแม้เราจะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่เราก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเรา พ้นจากความยากจนนะครับแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขนะครับโดยเฉพาะเกษตรที่เลี้ยงชีพพี่น้องชาวหนองบัวเราปัจจุบันก็มี ข้าวอ้อยมันยางแล้วก็ปลาส้ม ก็เป็นอาชีพที่อยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรของเรา ก็ยังพบกับปัญหาอะไรหลายอย่างครับท่าน เมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมานี้ก็ วาตภัยลงทั้งหมด 6 อำเภอ นะครับพี่น้องชาวบ้านนากลางก็โดนไปประมาณเกือบ 800 หลังคาเรือนนะครับก็บ้านไปทั้งหลังนี่ประมาณ 40 หลังคา ไปเกือบทั้งหลังอีก 120 นะครับก็เพิ่งได้ไป ร่วมกันดูแลเยียวยาและตอนนี้กำลังทยอยซ่อมแซม บ้านเรือนให้กับพี่น้องซึ่งก่อนหน้านี้ก็ที่บ้านพี่เกียงครับที่โนนสังก็ไปประมาณเกือบ800 หลังคาเรือนเหมือนกันแต่รอบนี้ก็โนนสังก็เบาหน่อย ก็ สรุปว่าหนองบัวลำภูเรายังต้องเจอกับปัญหาภัยพิบัติซึ่งก็คงจะเป็นภาวะทั่วโลกถ้าท่านดูข่าวเมื่อวานซืนก็ดูไบน้ำท่วมนะครับในรอบ 75 ปีไม่เคยท่วมเลยภาวะอากาศโลกร้อนนะครับมีชาวบ้านเสียชีวิตจำนวนมากถึงแม้จะเป็นประเทศร่ำรวยนะครับสนามบินไม่เคยมีทางระบายน้ำก็ท่วมเต็มไปหมดนะครับซึ่งก็ หนองบัวลำภูเราก็ ยังต้องต่อสู้กับปัญหาเรื่องการทำมาหากินกับพี่น้องประชาชน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยังมาควบคู่กันก็ฝากพี่น้องเกษตรกร ของชาวจังหวัดหนองบัวแล้วก็หลายจังหวัดด้วย ของเรายังเจอปัญหาสังคมอีกเยอะด้วยนะครับ วันนี้เราเจอปัญหายาเสพติด บุกเข้ามาในหนองบัวเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก เรามีผู้ป่วยจิตเวช ที่รับยาโรงพยาบาลครับท่านครับ จังหวัดเล็กๆครับมี 5,500 กว่าคน แต่เป็นสีส้มกับสีแดงพร้อมจะจำหน้าแม่หน้าพ่อไม่ได้เนี่ยประมาณ 300 คน ถ้าไม่ได้กินยาเมื่อไหร่เกิน 3 วัน 5 วัน 7 วัน 300 คนนี้พร้อมจะหยิบมีดหยิบปืนทำร้ายร่างกายคนได้ เมื่อคืนนี้ก็พี่เกียงก็ช่วยกันกับหลายทีมช่วยกันทุกวันแล้วครับเมื่อคืนก็มีที่ฝั่งแดง ถือปืน แกว่ง ยิงคนแล้วก็วิ่งหนีก็ให้เจ้าที่ไปตามตอนนี้ยังตามไม่ได้เลยแต่ก็หนีไปแล้วแต่ก็คงต้องให้เจ้าที่ช่วยกันอันนี้ก็เป็นผลพวงซึ่ง 5,500 กว่าคนที่ได้นำเรียนเมื่อกี้นี้ก็แฝงตัวอยู่ในทุกตำบล เรามีทั้งหมด 58 ตำบลก็ยังด้วยความเป็นห่วงใยนะครับสุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็จะฝากเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบและก็แก้ไขหนี้ในระบบว่า สิ่งสำคัญเลยในเรื่องของการปรับวิถีชีวิตนะครับก็ขอฝากให้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตเพราะว่าถ้าเกิดเราไป ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขหรือปัญหาต่างๆหนี้นอกระบบต่างๆก็จะวนมาไม่รู้จักจบ นะครับปัญหาก็จะได้รับการแก้แบบชั่วคราวซึ่งเราก็เป็นห่วงจังหวัดหนองบัวลำภูเราไม่ใช่เชิญเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาเจอเอายอดหนี้มาตั้งแล้วเจรจาแล้วจบไม่ใช่นะครับจังหวัดนี้เราทำมากกว่านั้นครับเรามีภาคีเครือข่ายทุกส่วนช่วยกันวิเคราะห์ว่าทำไมต้องหนี้ซ้ำซากทำไมถึงต้องกู้ แล้วในบ้านคุณมีปัญหาอะไรบ้างที่ทางจังหวัดทางภาคีเครือข่ายจะเข้าไปรับรู้แล้วก็ช่วยกันให้คุณรอดพ้นจากปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนจริงๆนะครับก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีในนามของจังหวัดหนองบัวลำภูก็ขอกราบขอบพระคุณท่านสุรชัยเบ้าจรรยาแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับแล้วก็พี่ชายท่านผอ.เขตประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเดินทางมาจากขอนแก่น ก็ทุกท่านนะครับก็ขอให้มีความสุขใน ช่วงที่อยู่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางไปกลับด้วยสวัสดิภาพครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณ
ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพิจิตรชัยอภัยปิยกุลเป็นอย่างสูงค่ะ ท่านให้เกียรติกองทุนฟื้นฟูวันนี้อบอุ่นมากๆเลยนะคะ โอกาสต่อไปนะคะขอ นำท่านเข้าสู่พิธีการการเปิดเวทีการติดตามประเมินผลการดำเนินงานด้านการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและด้านอื่นๆในภารกิจของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูตามบันทึกข้อตกลงของกรมบัญชีกลางนะคะโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดโครงการนะคะท่านสุรชัยเบ้าจรรยาประธานกรรมการบริหารรับฟังคำกล่าวรายงานค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะขอเรียนเชิญท่านรับฟังคำกล่าวรายงานบนเวทีเลยค่ะ ขอเรียนเชิญท่าน สมยศพิรันคำท่านรองเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูกล่าวรายงานค่ะ
เรียน ท่านสุรชัย เบ้าจรรยา ประธาน กรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร กระผมนายสมยศ พิดันคำ รองเลขาธิการ สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ผู้รับผิดชอบการจัดโครงการติดตามและประเมินผล การดำเนินงานการด้านการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ในภารกิจของสำนักงาน ตามบันทึกข้อตกลงกับกรมบัญชีกลาง ขอขอบคุณ ท่านสุรชัย เบ้าจรรยา ประธานกรรมการบริหาร เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ ปัจจุบัน มีองค์กรเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน เป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรแล้ว จำนวน 56,107 องค์กร มีสมาชิกเกษตรกรจำนวน 5,719,220 ราย โดยสนับสนุนโครงการและงบประมาณให้กับองค์กรเกษตรกรตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2566 จำนวน 12,311 โครงการ ด้วยงบประมาณทั้งสิ้น 1,503,432 ล้านบาทเศษ เป็นเงินอุดหนุนจำนวน 9,558 โครงการ เป็นเงิน 407,400 กว่าล้านบาท และเป็นเงินกู้ยืมจำนวน 2,753 โครงการ เป็นเงิน 1,100 ล้านบาท และในปีงบประมาณ 2567 มีองค์กรเกษตรกรแสดงความประสงค์ ขอรับการสนับสนุนโครงการเงินกู้ยืม ไว้กับสำนักงานสาขาจังหวัดจำนวน 2,080 โครงการ เป็นเงินทั้งสิ้น 12,063 ล้านบาทเศษ มีจำนวนเข้าร่วมโครงการ 53,110 ราย ในปีงบประมาณ 2507 สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรกำหนดตัวชี้วัดตามตัวชี้วัดของกรมบัญชีกลาง ตัวชี้วัดที่ 1.1 ความสามารถในการจัดเก็บหนี้ ข้อ 1.1.2 ร้อยละของการจัดเก็บหนี้ องค์กรเกษตรกร ตัวชี้วัดที่ 2.1 คุณภาพชีวิตที่ดี ขึ้นของเกษตรกร องค์กรเกษตรกร ตัวชี้วัด 3.2 การฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ข้อ 3.2.1 ร้อยละการอนุมัติให้องค์กรเกษตรกรกู้ยืมเงินเพื่อการฟื้นฟู และข้อ 3.2.2 ร้อยละ การติดตามและประเมินผลการดำเนินการตามโครงการฟื้นฟู ดังนั้น เพื่อให้ภารกิจบรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ของกองทุนสำนักงานกองทุนฟื้นฟู จึงได้จัดทำโครงการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานด้านการฟื้นฟูและด้านอื่นๆในภารกิจของสำนักงานตามบันทึกของข้อตกลงกับกรมบัญชีกลาง เพื่อให้สอดคล้องกับแผนและยุทธศาสตร์สำนักงานกองทุนตามยุทธศาสตร์ที่ 1 ส่งเสริมสนับสนุนกระบวนการพัฒนาองค์กรเกษตรกรให้เข้มแข็งและรวมเป็นเครือข่าย และกลยุทธ์ที่ 2 ส่งเสริมสนับสนุนการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ในการจัดโครงการครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วย 1. สำนักงานกองทุนฟื้นฟู ประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟู หัวหน้าส่วน พนักงานลูกจ้าง และลูกจ้างโครงการของสำนักฟื้นฟู 2. สำนักงานสาขาจังหวัด และสำนักกิจการสาขาภูมิภาค ประกอบด้วยหัวหน้าสำนักงานสาขาจังหวัด พนักงานลูกจ้างและลูกจ้างโครงการของสำนักงานกิจการสาขาจังหวัด จำนวน 26 จังหวัด ประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักกิจการสาขา และพนักงานลูกจ้าง 3. เกษตรกร สมาชิก ตัวแทนองค์กรเกษตรกร ผู้แทนอนุกรรมการจังหวัด 4. คณะทำงานตรวจสอบติดตามสนับสนุนและประเมินผลแก้ไขปรับปรุง การดำเนินงานตามแผนและโครงการฟื้นฟู หรือบุคลากรอื่นที่ได้รับการแต่งตั้งตามกฎหมาย และ 5. พนักงานลูกจ้างที่ได้รับมอบหมายจากเลขาธิการ โดยเริ่มเวทีที่ 1 ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจัดโครงการที่จังหวัดหนองบัวลำภูระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 เมษายน 2567 นี้ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านสุรชัย เบ้าจรรยา ประธานกรรมการบริหารได้กรุณากล่าวให้โอวาท พร้อมกล่าวเปิด